สวัสดีค่ะ ดิฉันนิสาการกีตะเมคินค่ะ ในนามของสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT ขอนำคุณผู้ชมมาที่หน้าพระลานพระราชวังดุสิตค่ะ เพื่อรับชมการถ่ายทอดสด สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ไปเป็นประธานในการแสดงโขนกลางแปลงพระราชทาน เรื่องรามเกียรติ์ชื่อชุดนะคะว่าพระกฤษดารามาวตารเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษา 5 ธันวาคม 2558 ค่ะ โดยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการจัดแสดงโขนกลางแปลงพระราชทานเฉลิมพระเกียรติในกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติจัดขึ้นค่ะ ระหว่างวันที่ 11 ถึง 13 ธันวาคม 2558 นี้นะคะ เพื่อให้ประชาชนได้มีโอกาสได้ชมการแสดงโขน ซึ่งถือว่าเป็นศิลปะวัฒนธรรมเก่าแก่ของชาติไทยด้วยนะคะ จัดขึ้นโดยสำนักการสังคีตกรมศิลปากร กระทรวงวัฒนธรรม ได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยนาฏศิลป์สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ซึ่งการแสดงโขนครั้งนี้ค่ะ ได้ร้อยเรียงเรื่องราวที่เกี่ยวกับแง่คิดในการส่งเสริมคุณธรรม คุณงามความดี รวมไปถึงความรักความสามัคคีและความสงบสุขของประเทศไทยด้วยนะคะ โดยวันนี้ถือว่าเป็นการแสดงวันสุดท้ายแล้วค่ะ จะเริ่มด้วยการรำอศิรวาทราชสดุดี พ่อของชาวไทยทูลเทิดไท้ด้วยภักดี ถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะคะ และการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ชุดพระกฤษดารามาวตารประกอบด้วย 5 องค์ด้วยกันค่ะ องค์แรกเป็นชื่อว่านารายณ์ปราบนนทุกข์ องค์ที่ 2 ทศกัณฐ์ลักนางสีดา องค์ที่ 3 จองถนน องค์ที่ 4 หนุมานถวายพลยกรบ และองค์ที่ 5 ค่ะ ชื่อชุดว่าพระรามคืนนคร ซึ่งก็จะบอกเล่าถึงเรื่องราวนะคะ ตั้งแต่ปฐมบทเกิดทศกัณฐ์จนถึงพระรามเสด็จคืนกลับกรุงศรีอยุธยา ขึ้นเถลิงราชเป็นจอมกษัตริย์ปกครองไพร่ฟ้าประชาชน ผาสุกร่มเย็นด้วยทศพิธราชธรรมค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะผู้ที่เข้าร่วมงานนะคะ ก็จะได้รับหนังสือ ซึ่งเป็นที่มาที่ไปของการแสดงโขนกลางแปลงพระราชทานในครั้งนี้ ซึ่งอยู่ในมือของดิฉันนี้ด้วยนะคะ ช่วงนี้บรรยากาศนะคะ พร้อมอยู่แล้วขอเชิญคุณผู้ชมรับชมกันค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะขณะนี้คุณผู้ชมกำลังรับชมการจัดงานนะคะ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ ไปเป็นประธานในการแสดงโขนกลางแปลงพระราชทานเรื่องรามเกียรติ์ชุดพระกฤษดารามาวตารเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษา 5 ธันวาคม 2558 ณ พระลานพระราชวังดุสิตค่ะ การแสดงโขนกลางแปลงพระราชทานถือว่าเป็นหนึ่งในกิจกรรม ปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว Bike for Dad ด้วยนะคะ ซึ่งการแสดงนี้เป็นวันสุดท้ายของการจัดแสดงให้ประชาชนได้ร่วมเข้าชมค่ะ ซึ่งกิจกรรมโขนกลางแปลงพระราชทาน เป็นกิจกรรมตามพระราชดำริของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ที่ทรงเห็นคุณค่าของศิลปะวัฒนธรรม อันเป็นรากแก้วของแผ่นดิน ชาติจะเป็นชาติ แผ่นดินจะเป็นประเทศ จะต้องมีศิลปะและวัฒนธรรม และสำหรับโขนนั้นก็ถือว่าเป็นศิลปะชั้นสูง ซึ่งคู่กับสถาบันและพระบรมราชวงศ์อย่างยาวนานนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงจรรโลงรักษาให้เป็นสมบัติของแผ่นดิน และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงฟื้นฟูให้ยั่งยืน เพื่อเป็นมรดกแห่งวัฒนธรรมของชาติ และสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงสืบสานพระราชปณิธานนี้ เพื่อให้เป็นมรดกของลูกหลานไทยต่อไปค่ะ ซึ่งภายในกิจกรรมโขนกลางแปลงพระราชทานนะคะ ยังมีกิจกรรมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อความผาสุกของปวงชนชาวไทย ด้วยการทำดีแบบพ่อ แสดงพระบรมฉายาลักษณ์ส่วนพระองค์ที่ไม่เคยเผยแพร่มาก่อน และพระอัจฉริยภาพในด้านต่างๆด้วยค่ะ ในขณะนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีผู้แทนพระองค์ ได้เดินทางโดยรถยนต์หลวงออกจากตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาล มาถึงยังหน้าพระลานพระราชวังดุสิตแล้วค่ะ ซึ่งผู้แทนพระองค์ได้เดินทางมาถึงพระลานพระราชวังดุสิตโดยศาสตราจารย์ อภินันท์โปษยานนท์ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมพร้อมคณะได้รอรับผู้แทนพระองค์ค่ะ ผู้แทนพระองค์นะคะ จะได้เดินทางไปยังที่นั่งบริเวณด้านหน้าเวทีการแสดงโขนกลางแปลงพระราชทานด้วยค่ะ โดยในวันนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ของกระทรวงวัฒนธรรม รวมไปถึงพี่น้องประชาชนได้มาร่วมรอรับชมด้วยค่ะ และลำดับนี้ค่ะ ศาสตราจารย์อภินันท์ โปษยานนท์ได้มอบสูจิบัตรแด่ผู้แทนพระองค์ ชมการรำอศิรวาทสดุดี พ่อของชาวไทยทูลเทิดไท้ด้วยภักดี ถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษา 5 ธันวาคม 2558 ค่ะ และในลำดับต่อไปนะคะ ผู้แทนพระองค์จะได้ชมการแสดงโขนกลางแปลงพระราชทาน ประกอบด้วย 5 องค์ด้วยกันค่ะ องค์ที่ 1 นารายณ์ปราบนนทุกข์ องค์ที่ 2 ทศกัณฐ์ลักนางสีดาหนุมานถวายพล องค์ที่ 3 จองถนน องค์ที่ 4 ยกรบ และองค์ที่ 5 พระรามคืนนครค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ หน้าบริเวณพระลานพระราชวังดุสิตนะคะ ได้มีการจัดแสดงโขนกลางแปลงพระราชทาน โดย ได้ เปิดให้พี่น้องประชาชนได้ร่วมชมค่ะ
ในการนี้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์
His Royal Highness Crown Prince Maha Vajiralongkorn has assigned General Prayut Chan-o-cha, the Prime Minister, as his representative at the Royal Khon performance to celebrate His Majesty the King's 88th birthday anniversary this evening.
กราบเรียนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีผู้แทนพระองค์ ดิฉันนางสาวอริสรากำธรเจริญ ทำหน้าที่ผู้ดำเนินรายการ การแสดงโขนกลางแปลงพระราชทาน เรื่องรามเกียรติ์ ชุด พระกฤษดารามาวตาร เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษา 5 ธันวาคม 2558 ตามลำดับดังนี้ ลำดับที่ 1 รำอาศิรวาทราชสดุดี พ่อของชาวไทย ทูลเทิดไท้ด้วยภักดี ถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษา 5 ธันวาคม 2558 ลำดับที่ 2 การแสดงโขนกลางแปลงพระราชทาน ซึ่งมีทั้งหมด 5 องค์ ประกอบด้วย องค์ที่ 1 นารายณ์ปราบนนทุกข์ องค์ที่ 2 ทศกัณฐ์ลักนางสีดา หนุมานถวายพล องค์ที่ 3 จองถนน พระรามข้ามสมุทร องค์ที่ 4 ยกรบ และองค์ที่ 5 พระรามคืนนคร
Your Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, my name is Sutthipong Tatpitakun, and I'll be your host for the Royal Khon performance to celebrate His Majesty the King's 88th birthday anniversary. Tonight, we have provided two shows for our special guests, which include Ram Asirawat Ratchasadudi, the benediction dance for His Majesty King Bhumibol. The Royal Khon performance is an adaptation of an epic Ramayana or Ramakien. Consists of 5 episodes, including Episode 1, Narayana defeating Nontuk. Episode 2, Abduction of Sita, Gathering the Troops. Episode 3, Road Blockade. Episode 4, At the Battlefield. And Episode 5, Joyous Celebration.
ซึ่งมีเนื้อเรื่องโดยสังเขปดังนี้ค่ะ รามเกียรติ์เป็นสงครามระหว่างทศกัณฐ์เจ้ากรุงลงกา กับพระรามกษัตริย์แห่งกรุงอโยธยา ปฐมเหตุของสงครามได้อุบัติขึ้นจากอสูรเทพบุตรตนหนึ่งที่ชื่อนนทุกข์ ถูกเทวดานางฟ้ารุมกลั่นแกล้ง จึงเกิดความเจ็บแค้นโกรธเคืองเหล่าเทวดา ได้ขึ้นไปทูลขอพรจากพระอิศวรให้ทรงประทานนิ้วเพชรให้ สามารถชี้ใครก็ถึงแก่ความตาย นนทุกข์เกิดความกำเริบฤทธิ์ใช้นิ้วเพชรชี้สังหารเหล่าเทวดานางฟ้า เรื่องทราบไปถึงพระนารายณ์ พระองค์จึงอวตารเป็นนางอัปสรมาล่อลวงนนทุกข์ให้ร่ายรำตาม นนทุกข์หลงกล ใช้นิ้วเพชรชี้ขาตัวเองหักล้มลง และถูกพระนารายณ์อวตารสังหารสิ้นชีวิต
Ramayana is a story of warfare between Totsakan, the demon king of Lanka, and Rama, the king of Ayodhya. The culprit of this epic war is from Nontuk, a half-demon, half-angel, who was bullied by celestial consistently. He petitioned the god Shiva to give him a diamond-tipped finger with magical powers of punishment. Unfortunately, Nontuk abused his power and killed many celestial beings. The god of protection and preservation, Narayana, or Vishnu, was called upon to disguise himself as a celestial maiden to lure Nontuk into a dance duet. Now, the demon is resentful of trickery. The god Narayana, or Vishnu, challenges him to be born in the next life as Totsakan.
ในกาลต่อมานนทุกข์ได้บังเกิดเป็นทศกัณฐ์ส่วนพระนารายณ์อวตารมาเป็นพระราม เมื่อนนทุกข์หรือทศกัณฐ์ไปลักพาตัวนางสีดามเหสีของพระรามมาไว้ที่กรุงลงกา พระรามได้ติดตามข้ามมหาสมุทรมาทำสงครามเพื่อชิงนางสีดาคืน และในที่สุดทศกัณฐ์ก็พ่ายแพ้พระกฤษดาเดชานุภาพแห่งองค์พระราม
Totsakan, a demon king of Lanka, whereas Narayana was reincarnated as Rama, a king of Ayodhya. Now, as time went, Totsakan abducted Rama's queen, Sita, to Lanka city. Once Rama gathered an army of the apes, he then traveled across the ocean to wage war against Totsakan in order to bring his wife back. No matter what schemes Totsakan used against Rama, he ended up losing all his armies, friends, relatives, and his own son. Having nobody else to turn to, Totsakan had to fight with Rama himself, which led to his death in the last battle.
และเมื่อพระรามทรงปราบทศกัณฐ์มารร้ายได้แล้ว จึงรับตัวนางสีดากลับคืนสู่กรุงอโยธยา บรรดาเหล่าไพร่ฟ้าต่างแซ่ซ้องสรรเสริญถวายพระพรชัย และน้อมอัญเชิญให้เสด็จเถลิงราชเป็นกษัตริย์ครองกรุงอโยธยา บรรดาเทพบุตรนางฟ้าต่างพากันชื่นชมโสมนัสถวายสดุดี
After defeating the Demon King, Rama brought Sita back to Ayodhya. A grand celebration cheerfully witnessed by heavenly angels was held in the city. People of Ayodhya also praised Rama for his return and asked him to take the throne of Ayodhya.
จากเรื่องราวโขนรามเกียรติ์ชี้ให้เราเห็นว่ามีการต่อสู้มีความขัดแย้งระหว่างความดีและความชั่วเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาแต่ไม่ว่าจะยากลำบากสักเพียงใดในที่สุดธรรมะย่อมชนะอธรรม
Now, the Ramayana epic indicates the valuable perspective that the conflicts and the battles between the good and evil still exist in the world. However, no matter how difficulties we may face, we still confidently believe that the good will conquer over the evil eventually.
เชิญรับชมการแสดงค่ะ
I hope you all will enjoy the rest of the night performance. Thank you.
น้อมถวายบังคม เอ่ยบรมบาท พระภูมิพล มหาราช ชาติสยาม พ่อชาวไทยเรื่องระบือ ลือพระนาม ทั่วเขตคามเป็นสุขแสน แผ่นดินทอง เศรษฐ กิจ พอเพียง เลี้ยงชีพคง ดำริองค์ กระจ่างลา นภา พอง พระเมตตา โอบอุ้ม และคุ้มครอง ทุกดวงใจ ไทยทั้งพ้อง ปองภักดี ขออำนาจรัตนตรัย ไทยเทวฤทธิ์ ประสาทประสิทธิ์ สัพพมงคล วิมลศรี 88 พรรษายืน ชื่นบารมี เพิ่มทวี พระเกียรติยศ ปรากฏอนันต์ พละพลา สมบูรณ์ ย คุณสวัสดิ์ เจิดจรัส ยบุญดิเรก ทรงเสกสรร เชิญสถิตเหนือเกล้า เนานิรันดร์ พระมิ่งขวัญ จักรีวงศ์ ทรงพระ เจริญ